สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมาพบกับมดอีกแล้วนะคะ มดที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันนะคะโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม วันนี้นะคะมดมีคำถามจากเพื่อนๆถามว่า พี่มดแล้วเราจะดูว่าไลน์ของเราโดนผูกกลุ่มจากตรงไหนคะ ไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาที่แอปพลิเคชันนะคะ Line Official นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้ามาที่ Line Official เสร็จแล้วนะคะ ไปที่คำว่าตั้งค่าค่ะ กดเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วกดที่คำว่าสิทธิ์นะคะ ตรงนี้ค่ะ การจัดการสิทธิ์คือสิทธิ์แอดมินสิทธิ์โอเปอเรเตอร์ก็คือแอดมินของ LINE เรานั่นเองนะคะ กดข้างๆแอดมินนะคะ บัญชีข้างบนนะคะ จะมีคำว่ากลุ่มนะคะ กดเข้าไปค่ะ ก็จะขึ้นมาเลยนะคะว่า LINE ของเรานะคะ ผูกกลุ่มไหนอยู่มีกลุ่มติดไหม ถ้าไม่มีก็คือตรงนี้ไม่มี ตรงนี้คือมีนะคะ ดูจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่สอนวิธีการดูว่าไลน์เราติดกลุ่มตรงไหนนะ วันนี้มดก็ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามมดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ